ก็กราบสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมนะครับผมที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสไปดูภาพยนตร์นะครับเรื่อง The Cave นางนอนหนังเรื่องนี้เป็นกระแส ในบ้านเราพอสมควรนะฮะเพราะเนื่องจากสร้างจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับผมเกี่ยวกับเด็กนักฟุตบอลนะฮะที่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับได้เข้าไปติดในถ้ำนะครับเป็นจำนวนสิบสองคนแล้วก็มีโค้ชอีกหนึ่งคนเป็นสิบสามคนไปติดในถ่ำหลวงนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม อ่าเรามาพูดถึงตัวหนังนะครับตัวหนังเนี่ยได้ผู้กำกับเป็นคุณทอมวอลเลอร์นะฮะคุณทอมวอลเลอร์เนี่ยก็กำกับหนังมาหลายเรื่องนะฮะที่เราดูมาเป็นหนังไทยๆก็มีพวก ศพไม่เงียบอะไรพวกเนี้ยนะครับผมคือง่ายๆคือตาทอมวอลเลอร์เนี่ยก็เป็นผู้กำกับที่คู่บุญกับประเทศไทยอ่ะก็มีหลายเรื่องที่แกกำกับอยู่สนุกอยู่นะครับตัวหนังเรื่อง The Cave นางนอนเนี่ยก็คือว่าจะว่า spoil ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าการพูดต่อไปของผมเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่ามันจะเป็นการ spoil หรือว่าไม่ spoil เพราะว่าเราก็รู้กันหมดละว่าสุดท้ายแล้วเด็กสิบสามคนก็ต้องรอดอยู่ดีเอาเป็นว่าที่ผมจะพูดในหนังเรื่องนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมไปดูแล้วก็ตัวหนังที่จะสื่อให้คุณผู้ชมดูดีกว่า ไอ้ตัวหนังเรื่องนางนอนเนี่ยจะว่ามันสนุกในมุมมองของหนังมันก็ไม่ใช่เพราะว่าความรู้สึกที่ผมดูคือมันไม่ใช่หนังมันไม่ใช่หนังมันจะเป็นสารคดีกึ่งเหตุการณ์จริงมากกว่า เพราะว่าตัวหนังเนี่ย มีนักแสดงมาเล่นอยู่หลายคนนะแต่ว่าส่วนใหญ่ในหนังจะเป็นนักแสดงที่เป็นคนจริงๆในเหตุการณ์นั้นเพราะเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านมาไม่นานเขาเลยสามารถเอาบุคคลจริงๆ ที่อยู่ในเหตุการณ์มาเล่นเล่นเป็นตัวเองนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นนักประดาน้ำที่เข้าไปช่วยเด็กแล้วก็ ผู้ว่าเนาะที่มาพูด ออกข่าวออกอะไรแล้วก็มีอีกหลายคนครับชาวบงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครจริงๆเนาะแต่ถ้าเป็นบางคนที่เขาต้องการ สื่ออารมณ์เยอะๆนี่ก็จะเป็นนักแสดงที่ต้อง มาส่งบทบาทกันตรงนี้เนาะเรื่องย่อของ The Cave นางนอนนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ตามที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกก็คือเด็กสิบสามคนเด็กสิบสองสิต้องบอกเด็กสิบสองแล้วโค้ชหนึ่งคนก็เป็นสิบสามคนเนี่ยสิบสามคนเนี่ยหลังจากซ้อมบอลกันก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็ชวนกันไปเที่ยว ที่ถ้ำนางนอนก็ปั่นจักรยานกันไปที่ถ่ำหลวงเข้าไปในถ้ำไปเที่ยวกันแล้วทีนี้พอจะออกมาก็ออกมาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหน้ามรสุมฝนมันตกน้ำมันก็ไหลเข้าไปขังข้างใน เด็กสิบสามคนเนี่ยก็ออกมาไม่ได้กันก็คืออยู่ข้างใน แล้วคราวนี้ประมาณว่าเจ้าหน้าที่ของถ่ำหลวงในอุทยานเนี่ยก็ได้ไปเห็นรถจักรยานแล้วก็รองเท้าที่อยู่หน้าถ้ำก็ไปแจ้งก็เป็นเรื่องเป็นราวกันว่ามีเด็กเข้าไปติดก็เกิดเหตุการณ์ เอ่อที่ทำให้คนมาช่วยเหลือกันเนาะทำให้เด็กออกมากันได้ตัวหนังก็เล่าประเด็นตรงเนี้ยแต่ไอ้ตรงเนี้ยตัวหนังจะไม่เล่าเยอะอ่ามันอาจจะเป็นข้อดีในข้อเสียเพราะว่าตัวหนังเนี่ยวิ่งไปเร็วมากเด็กพวกนี้ติดอยู่สิบสามวันประมาณสองอาทิตย์ สี่ห้า วันแรกเนี่ยคุณจะรู้ดีเทลแค่ว่าอ่ะเด็กเข้าไปติดถ้ำแล้วก็อยู่ข้างในแล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายข้างนอกมีคนมาช่วยเหลือมีการตั้งแคมป์มีการตั้งบูธเริ่มมีนักประดาน้ำมามันตัดไปเร็วมากซึ่งถ้ามองในมุมดีคือในมุมที่เรารู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงคือมันก็ดีคือเราไม่ต้องมาเอื่อยเฉอยกับการดูฉากแต่ละนิดแต่ละหน่อยไปคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมายังไงก็ตัดไปแต่มันเป็นข้อเสียสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวเลยต้องบอกงี้หรือคนที่ลืมไปแล้วอ่ะเขาจะงงนะงงผมบอกเลยว่างงเพราะว่าหนังมันสับตัวเรื่องอ่ะสับเนื้อเรื่องมันเร็วมากมันเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีกอย่างตัวหนังอ่ะมันสร้างมาเนี่ยมันไม่ได้มาเน้นในเรื่องที่ว่าทีมหมูป่าเด็กสิบสามคนที่เข้าไปติดหรอกตัวหนังมันเน้นในเรื่องการพยายามช่วยเหลือเด็กออกมาการร่วมมือกันระหว่างทีมไทยทีมยุโรปอเมริกานักประดาน้ำทางจีนการช่วยกันของชาวบ้านการช่วยกันของคนในประเทศไทยความสามัคคีที่เกิดขึ้นผมว่าตัวหนังมันเล่าตรงนี้เยอะมากๆคือมันไม่ได้ไปเน้นเล่ารายละเอียดไอ้ตรงที่ว่าเด็กเข้าไปติดนะ เอ่อเด็กมันต้องเจออะไรอาจจะมีมาเล็กๆน้อยๆที่ว่าได้ได้เห็นว่าอ๋อเด็กอยู่ข้างในนั้นกินน้ำยังไงแล้วอยู่กันยังไงมืดแบบนั้นจะเอาไฟที่ไหนมาใช้ ก็คือตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้กันละผ่านข่าวผ่านอะไรเนาะเพราะว่ามันมันมาจากการสัมภาษณ์นั่นแหละในตัวหนังคือตัวหนังมันไม่ได้เจาะประเด็นเรื่องนี้มากมายมันเจาะแค่ว่าอ่ะคนไปเจอแล้วพยายามจะช่วยมันเจาะตรงนี้มากกว่า คุณจะได้เห็นเลยว่าแบบการช่วยกันของแต่ละประเทศมันเป็นยังไงประเทศไทยมีนโยบายในการช่วยเหลือแบบไหนอเมริกายุโรปเขาช่วยเหลือยังไงพอเหตุการณ์มาอเมริกาเริ่มเลยนะเอ่อประเทศไทยยังแบบอ่ะยังว่านะต้องดูบัตรก่อนต้องอะไรก่อนมีหมดในสิ่งที่คุณเห็นในข่าวคือเขาจะพยายามเน้นเรื่องนี้เน้นเรื่องความสามัคคีของคนแต่ละประเทศคนแต่ละจังหวัดในการช่วยเหลือกันเนาะเน้นว่าชาวบ้านเสียสละในการ ปล่อยน้ำเข้านาเอ่อคือจะช่วยเด็กอ่ะคือเขาเน้นในเรื่องนี้ให้เราดูเรื่องนี้หนังเน้นอารมณ์ในเรื่องนี้ได้ดี ได้ดีมากเพราะว่าทำให้เราอินไปตามมันอาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากเราอ่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันจริงเราเลยรู้สึกไปได้กับมันเนาะผมดูหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกถึงความอิ่มเอมในการสามัคคีกันของคน แต่ตัวหนังอ่ะมันไม่ได้สนุกแบบหนังไงคุณเข้าใจไหม คือถ้าผมจะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกนะมันแอคชั่นมันบู๊มันบทดีบทเยี่ยมผมบอกเลยไม่ใช่หนังเรื่องนี้อย่ามองเป็นหนังเพราะว่าถ้าคุณมองเป็นหนังเมื่อไหร่หนังเรื่องนี้ห่วยแตกผมบอกงี้เลย เพราะว่าบทหนังก็แย่นักแสดงก็เล่นแข็งเพราะว่า เอาชาวบ้านมาเล่นเอาคนตัวจริงๆมาเล่นเขาไม่ใช่นักแสดงไงคุณเข้าใจไหม คือเอาเขามาเล่นมันแข็งมากแต่ให้คุณมองเป็นสารคดีกึ่งเหตุการณ์จริงดีกว่าเป็นหนังที่ใส่ไข่ไม่เยอะปกติหนังที่สร้างจากเหตุการณ์จริงพวกนี้เขาจะใส่ไข่กันเยอะมากแต่เพราะด้วยเหตุการณ์พวกนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นมาปีที่แล้วผู้กำกับเขาน่าจะเข้าใจในจุดนี้ว่าหากคุณไปใส่ไข่ไปขยี้ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้เยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาได้ เขาเลยเล่าในสิ่งที่เขาได้ยินมาผ่านมาเป็นหนังที่ไม่มีพระเอกต้องบอกงี้แต่ตัวเอกยังพอจะมีให้เราเห็นบ้างไม่ว่าจะเป็น นักประดาน้ำที่เขาไปช่วยทีมหมูป่าเนาะตรงนี้ก็ยังมีหน่วยซิลแล้วก็ที่สำคัญเลยฮีโร่ของคนไทยก็คือจ่าแซม จะให้รู้ว่าคนคนนี้ มีความสำคัญนะเขาเสียชีวิตตรงนี้เพราะอะไรแล้วเขาพยายามขนาดไหน แล้วเขาเป็นฮีโร่ของคนไทยมีหมดครับครูบาบุญชุ่ม มีหมดที่คุณได้เห็นในข่าวคือง่ายๆที่คุณได้เห็นในข่าวอ่ะมันมีให้คุณเห็นในนี้หมด แค่มันเอาตรงนั้นอะมาทำให้มันเป็นหนังมากขึ้นมันก็เลยเป็นหนังที่ไม่ใช่หนังอะเพราะว่าถ้ามันเป็นหนังที่เป็นหนังคือบทมันต้องมาการตีความหมายการใส่ไข่การ การขยี้ตรงจุดตรงจุดมันต้องมีแต่นี่มันมันไม่มี เหตุผลที่มันไม่มีเพราะว่าเขาต้องการจะสร้างให้มันจริงที่สุดเรียวที่สุด และที่สำคัญ นายกของเราก็มาเป็นฉากที่จิกกัด ได้แสบมากๆเนี่ย <laughs> ต้องไปดูกันเองตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะรู้สึกกันยังไงเนาะเดี๋ยวไม่พูดต่อดีกว่าเดี๋ยวอันตรายนะ <laughs> แล้วทีนี้ตัวหนังเนี่ย ถามว่ามันคุ้มกับค่าตั๋วที่เข้าไปดูไหมผมบอกเลยว่ามันคุ้มเอาง่ายคุณเข้าดูคุณออกมาคุณ จะไม่บ่นว่าเฮ้ยหนังอะไรว่าแย่มัน คุณพูดไม่ได้อะเพราะว่ามัน มันแทบจะไม่ใช่หนังเลยอะมันเป็นสารคดีมากกว่าต้องบอกงี้ดีกว่าแต่มันเป็นสารคดีที่ทำออกมาได้ ได้เหมือนหนังให้คิดเป็นอย่างนี้นะมันเป็นหนังที่ ควรจะไปดูยิ่งในช่วงเนี้ยบ้านเมืองเรามันมันเจอเหตุการณ์อะไรเยอะแยะนะ ต่างคนต่างแยกเป็นสองสามฝ่ายผมอยากให้เราไปดูแล้วก็เรานึกถึงความรู้สึกของวันวันนั้นน่ะวันที่เราช่วยกันเราสามัคคีกันเราส่งแรงใจไปหาทีมหมูป่าไปช่วยเขา เรามีคนที่พยายามที่จะเอา ที่ดูดน้ำความแรงสูงเนี่ยไปช่วย มีการช่วยเหลือของคนแต่ละประเทศร่วมมือกันมันคือความสามัคคีแบบนั้นเราห่างหายมาเป็นเกือบปีละหลังจากเหตุการณ์นั้น ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราไปดูในจุดนี้ผู้กำกับทำได้ดีถ้าผู้กำกับจะนำเสนอเรื่องความสามัคคีความความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผมว่าเรื่องนี้ทำได้ดี มาเข้าในช่วงสุดท้ายก็คือ คะแนนผมจะให้คะแนนเรื่องนี้ผมให้คะแนนยากนะเพราะว่าปกติผมให้คะแนนเพราะมันเป็นหนังแต่เรื่องนี้มันผมไม่รู้จะอธิบายยังไงคุณต้องไปดูเองเพราะมันเป็น อย่างที่ผมบอกมันคือสารคดีอะสารคดีที่ทำเหมือนหนังอะ อันนี้ผมให้คะแนนรวมๆนะผมให้เจ็ดเต็มสิบหนังไม่ได้ห่วยและก็ไม่ได้ดีจนเลิศเลอคุณเอาเวลาชั่วโมงกว่าๆเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้คุณจะไม่เสียดายตังค์โอเคนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้เนาะกับหนังเรื่อง The Cave นางนอนนะครั้งหน้าเราจะมารีวิวหนังเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมดูเนาะก็ฝากกดไลค์และกดแชร์แล้วกดติดตามเพจด้วยแล้วกันนะครับผมมีอะไรติชมกันได้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ